หลักการเสนอโครงการ เสนอกรรมการกองทุนหลักประกันสุขภาพ เพื่อขอรับงบประมาณ 1. ใช้แบบเสนอแผนงาน โครงการที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติกำหนดภาคผนวก 2 ซึ่งประกอบไปด้วยส่วนที่มีความสำคัญ 3 ส่วน 2. กำหนดกิจกรรมให้ชัดเจนว่าจะทำเรื่องอะไร 3. กลุ่มเป้าหมายที่จะดำเนินการ หลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมที่เป็นกลุ่มเป้าหมายต่างกัน 4. กิจกรรมที่ดำเนินการอยู่ภายในกรอบที่สามารถทำได้ กิจกรรมนอกกรอบที่ไม่สามารถทำได้ มีข้อย่อยดังต่อไปนี้ 4.1 อย่าเป็นกิจกรรมศึกษาดูงาน 4.2 อย่าเป็นกิจกรรมอบรมพัฒนาศักยภาพกลุ่มตนเองเพียงอย่างเดียว 4.3 สำหรับภาคประชาชน ไม่เป็นกิจกรรมด้านการรักษาและฟื้นฟู ที่ถูกกำหนดให้ทำโดยวิชาชีพ 4.4 กิจกรรมที่ทำซ้ำเสริมในส่วนภาระงานปกติที่ยังไม่สำเร็จหรือไม่ครอบคลุมเป้าหมาย หรือเกินกว่าเป้าหมายปกติในภาระงานประจำ 5. กำหนดวัตถุประสงค์ในการดำเนินงานให้ชัดเจน 6. แจ้งรายละเอียดและอัตราค่าใช้จ่ายที่จะเสนอต่อกรรมการกองทุนหลักประกันสุขภาพ 7. เรียนรู้การเก็บหลักฐาน การจ่ายเงินที่ได้รับอนุมัติ 8. วิธีการส่งมอบผลการดำเนินงาน ตามแผนงาน โครงการที่ได้รับอนุมัติ กลับคืนให้กองทุนหลักประกันสุขภาพ